สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะเซตผิวตัวเซตใหม่กันนะคะ ที่แม่ค้าใช้เองจะเป็นคู่นี้ค่ะเป็นเอ่อครีมไพรแล้วก็เป็นเซรั่มขาวปรี๊ดนะคะคู่นี้จะเป็นคู่ที่ใช้อยู่ประจำนะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาแกะเซตใหม่กันบอกแล้วว่าใช้จริงนะคะอาทิตย์ละเซตเลยนี่อันนี้จะเป็นครีมไพรนะคะอุ้ยตามันจะบวมนะเหมือนคนไม่ค่อยได้นอนเลย นี่แล้วก็เป็นเซรั่มขาวปรี๊ดเมื่อกี้อาบน้ำแล้วก็ทาไปแล้วนะอันนี้จะมาแกะให้ดูคือใช้มาหลายสิบเซตแล้วอะเออเหมือนคนที่เคยเห็นเมื่อก่อนว่าทำไมขาวจังนี่แหละใช้แค่นี้แหละเมื่อก่อนตัวดำนะคะ วันนี้จะไปทำเล็บสักหน่อยดิ นะคะ เปิดครีมไพรแล้วต่อไปเราก็จะมาเปิดน้องปริ๊ดตัวนี้เป็นเซรั่มเปิดผิวขาวตัวที่แม่ค้าใช้เองมาเป็นปีแล้วนะคะ ใช้แล้วก็เป็นจากตัวแทนรายย่อยตัวแทนหลัก วี ไอ พี แล้วก็เป็นยันแม่ทีมแล้วตัวนี้นะคะ เราจะมาผสมกันเลยนะคะเซตนี้จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีมีของแถมบอกเลยว่าขาวปรี๊ดปราดกันเลย ตัวนี้จะเป็นเซรั่มเปิดผิวขาวแล้วก็ครีมไพรนะคะเซรั่มเปิดผิวขาวคือเราจะทาเซรั่มก่อนก็ได้เนี่ยเหมือนทาแต่เซรั่มอะเออแล้วก็ค่อยลงไพรทีหลังก็ได้เซรั่มตัวนี้จะบอกให้นะคะว่าเหมือนใครที่ไปโดนแดดมาแล้วแขนมันเป็นท่อนๆเป็นสีสีสีแขนสีขาสีตัวไม่สม่ำเสมอเอาเซรั่มเซรั่มตัวนี้ลงเพียวๆนะคะประมาณ สองถึงสาม วันหายค่ะรอยที่เป็นท่อนนะหายบอกเลยนะแล้วส่วนใครที่ว่าเป็นสิวที่หลังเป็นสิวที่ก้นเป็นสิวคือเป็นสิวบริเวณที่มันไม่ใช่ที่หน้าอืมเอาเซรั่มตัวนี้ไปลงนะคะหายหายจริงๆใครที่ตูดลายท้ายดำขาหนีบดำอะไรแบบนี้จักแร้อะไรไปลงได้หมดนะคะส่วนตัวครีมไพร ตัวตัวนี้นะคะเหมือนที่หลายๆคนถามว่าใช้แล้วขาวไหมใช้แล้วขาวไหมนะคะเดี๋ยวจะมาตอบให้เซรั่มขาวปรี๊ดตัวนี้นะคะอันดับแรกเลยคือการที่เราใช้อ่ะมันจะเป็นเซรั่มเปิดผิวให้ใสก่อนนะคะการที่เราจะขาวไม่ขาวคืออยู่ที่ผิวของเรานะคะอยู่ที่ผิวของเราแล้วก็อยู่ที่จำนวนปริมาณที่เราใช้ไปว่ามากน้อยแค่ไหนนะคะคือคนที่เคยถามมาแบบนี้ก็คือจะส่งไปให้ดูว่าหนึ่งขวดหนึ่งขวดผิวขาวระดับไหนผิวใสระดับไหนถ้าจะแบบว่าเราทาขวดเดียวแล้วให้ขาวออร่าเลยมันเป็นไปไม่ได้นะคะโอเคนะ อันนี้มันจะทำเรื่องแรกเลยที่ใช้จะเปิดผิวให้ใสก่อนนะคะแม่ค้าถึงเอามาใช้คู่กับครีมไพรเพื่อให้ผิวขาวแล้วก็ใสอมชมพูนะคะจะเป็นเซตนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นเซรั่มขาวปรี๊ดกับ ครีมไพรนี่มันคนครีมเองเลย นี่ <laughs> นะคะ จะบอกว่าขาวมากเซตนี้ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้เคยลองให้ใช้มาแล้วนะคะโดนแดดมากๆโดนแดดหนักๆยังขาวได้นี่นะคะ ทับเลยจ้าเซตนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีมีของแถมให้นะคะตอนนี้ยังเหลืออยู่แค่ห้าเซตนะคะเซตแบบนี้นะแต่ถ้ายังเหลือแค่ห้าเซต นะจ๊ะใครอยากได้ก็ลั่นเข้าได้เลยขาวจริงไม่จกตานะคะใช้เองไม่ใช้มั่วไม่ใช้หลายตัวไม่ใช้หลายอย่างใช้แค่นี้ขาวที่ขาวขาวเพราะแค่นี้นะคะเหมือนครีมแป้งบุ๋มแป้งบุ๋มคือจะเป็นครีมที่เอ่อเขามาคู่กับไพรอยู่แล้วจะทำให้ผิวขาวอมชมพูนะคะตัวนั้นจะทำให้ผิวขาวอมชมพูแต่คือเหมือนกับว่าลูกค้าเรียกร้องก็เลยเอามาขายจริงๆแล้วคือตอนแรกก็ไม่ได้ขายหรอกแต่ลูกค้าถามจะเอาแบบไพรสามบุ๋มสองอะไรแบบนี้เออก็เลยเอามาแล้วก็ลองใช้หนึ่งกระปุกก็โอเคนะคะผิวหอมหอมติดตัวเลยแล้วก็มันรู้สึกว่ามันอมชมพูขึ้นเยอะแต่ถ้าตัวหลักๆที่ใช้เลยก็คือจะเป็นแค่สองตัวนี้ใช้สองตัวนี้หลักนะคะที่ผิวได้ขาวใสแบบนี้ใช้มาเป็นปีแล้วเด้อ นะคะใครอยากได้ก็ลั่นเข้ามาได้เลยจ้า นี่น้องปีกับครีมไพรของเราทีเด็ด เปิดผิวขาวนะคะ ทากัน หนึ่งกระปุกใช้ได้นานมากยิ่งผสมกันมันจะยิ่งใช้ได้นานคือปกติกระปุกใช้ได้อยู่ประมาณหนึ่งเดือนใช่ไหมคะถ้าไม่ผสมกันแต่เหมือนถ้าเอามาผสมกันคืออันนี้ครึ่งขวดรีดครึ่งขวดใส่ลงไปในนี้นะแล้วก็คนๆๆให้เข้ากันอ่ะใช้ได้นานมากแล้วอีกครึ่งขวดแล้วค่อยใส่อะไรแบบนี้ก็ได้ขึ้นมาอีกเต็มกระปุกเลยนะลองมาหมดแล้วโอเคนะคะใครอยากได้เซตนี้ยังเหลือห้าเซตนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีมีของแถมให้อยากได้ลั่นเข้ามาได้เลยจ้าไปแล้วนะคะบ๊ายบาย